ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม วิธีตามตัวครับตามตัว มันดินโด่งทางไหนก็เดิน มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็อีกว่าอีกอย่างหนึ่ง ไปครับออกจากป่า ก็ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับผม โอ้โหในป่าลึกเลย ไปดูกันครับผมแต่ยังไม่ไปถึงรัง นู่น เห็นย้อยๆนะครับผม มองไปใต้กิ่งเห็นย้อยๆนั่นนะครับ นั่นแหละครับผมผึ้ง แต่ไปยังไม่ถึงรังนะครับผม คิดว่าใช่เลยแหละ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นเขาบอก ต้นเล็บเหยี่ยวครับผมมีเพื่อนๆอยากเห็นว่าน้ำผึ้งเอาน้ำหวานดอกเล็บเหยี่ยว ต้นนี้ ดอกยังไม่บานดีผึ้งก็เลยยัง วนหาอยู่ครับผม ยืนอยู่นู่น นะครับ เอาน้ำหวานดอกเล็บเหยี่ยวครับผม คราวนี้ก็ตามหารังอย่างเดียวครับผม ไปจ้อย ขึ้นไปทางนี้ ขึ้นไปทางนี้ไปรังหรือว่าจะไปหากินต่อก็ไม่รู้ ก็สวัสดีครับผมจากการดูตัวเนาะ อยู่ด้านหลังนู่นอ่ะเดี๋ยวกลับก่อน นี่จากการดูตัวอยู่ มุมป่าข้าวโพดป่านู้นป่านี้แหละแต่อยู่ฝั่งนู้น มันบินเลียดมานี่อีกตัวหนึ่งก็บินเหมือนจะตีโค้งมาหากันก็ไม่รู้ หรือจะมีสองรังก็ไม่รู้บินตัวหนึ่งบินไปนี่ตัวหนึ่งบินตรงมาเลย ก็เดินมาแล้วครับเดินตามคะแนนมาคราวนี้จะข้ามเข้าป่าเนี่ย ป่ารกร้างเลย เจอหรือไม่เจอมาลุ้นกันครับผม เห็นตัวคิดว่าน่าจะไม่พลาดครับผม นอกจากจะรังเล็กเกินสายตาครับผม ไปเดินลุย ก็เดินข้ามป่ามาแล้วครับผม หาผึ้งใช่ว่าจะหาเจอได้ง่ายๆครับผม <laughs> ไม่เจอเลยไม่เจอ อันนี้เจอมิม มิมรังใหญ่ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่านะ นู่นครับมิม รังใหญ่เลยครับผม ไม่มีที่ขึ้น ไม่มีที่ปีน <laughs> โอ้เสียดาย หัวน้ำอุบปุกเลยครับแต่ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่า ไม่มีที่ปีนเลยครับ มิมหลังใหญ่ โอ้สงสัยจะอดอีกแล้ว หาไม่เจอครับผึ้งยังหาไม่เจอ ข้ามมาป่าสองแล้วครับผมมันเป็นสองป่า ไปเดินหาอีกเพราะว่ามิมเอาไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะว่ามีมีต้นจะขึ้น ก็ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับผม โอ้โหในป่าลึกเลย ไปดูกันครับผมแต่ยังไม่ไปถึงรัง นู่น เห็นย้อยๆนะครับผม มองไปใต้กิ่งเห็นย้อยๆนั่นนะครับ นั่นแหละครับผมผึ้ง แต่ไปยังไม่ถึงรังนะครับผม คิดว่าใช่เลยแหละ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นเขาบอก ท่านผู้รู้บอกมา โอ้โหหนาม เดี๋ยวขอเวลาถางหนังมาครับผม มาถึงใต้รังแล้วครับผม นู่น อืม ใช้ได้แล้วรังขนาดนี้ โอ้โห ถ้าขึ้นต้นนู้นก็หนามเราไม่มีกิ่ง ต้องกระดืบต้นนี้อย่างเดียวครับผมต้องกระดืบต้นนี้อย่างเดียว โอ้โหทอยก็ไม่ได้เอามา หรือจะไปเอาทอยก็ไม่รู้นะครับ ถ้าไปเอาทอยก็เป็นวันหลังแหละ เดี๋ยวคิดดูก่อนครับผม ขึ้นกิ่งผึ้งก็ ไม่มีกิ่งให้เกาะเลย ต้องทอยอย่างเดียวแล้วครับผมต้องไปเอาทอย โอ้โหไม่คิดว่ามันจะหลนโจรปะนี้ อ๋อตัดสินใจกระดืบครับผมตัดสินใจกระดืบ ไม่อยากเข้ามาอีก มันรก ไปพร้อมแล้วครับผม ครบรังไข่เหมือนเดิมครับผม เตรียมรังไข่มาพร้อมหนู รังไข่ ต้องจุดตั้งแต่โคนต้นแล้วครับผมเพราะว่ามัน เราก็ดื่มแรงเนาะเราก็ดื่มแรง คราวนี้มันจะเขย่าถึงรังผึ้งผึ้งก็จะตื่น ให้จุดครบก่อนครับผมจุดครบเลย ก่อนขึ้นครับผมต้นไม่มีกิ่งฝากนี้ เราขึ้นแรงแน่นอนไปขึ้นครับ ถังไม่ได้มาครับผม ถังไอ้เชือกไม่ได้มาได้ถุงมา ไปขึ้น ก็ขออนุญาตนะครับผม ดุครับผมโคตรดุเลยดุอย่างนี้เลย โอ้โห ได้หอบบูทวิ่งเลยครับผมลงมา แต่ดี ตั้งใจขึ้นไปปัดเอาน้ำด้วย อู้ถุงรั่ว ปาดเอาน้ำปนเกสรเลยครับผมเดี๋ยวกองเอาครับผม โอ้โหโคตรดุ หลังก็ปาดมาเลยครับผม อู้ไม่ไหว ขออนุญาตนั่งก่อน แต่ครบอย่าห่างนะครับผม โอ้โหเต็มเต็มเต็มตัวเลยครับผม ไม่ไหวเลย เป็นเป็นฝ้าเลย โดนกี่ตัวหนึ่ง เหล็กไหนยังคาอยู่ครับผม ขอโทษนะครับกระเท้าเต็มเลยครับผมถอดบูท ขึ้นเพราะว่าปีนต้นไม้ไม่คล่องต้องถอดบูทปีน โอ้โห ดุครับหลังนี้ เดี๋ยวพักหายใจก่อนค่อยออกไปครับผม ไม่ได้ตั้งกล้องให้ดูนะครับ ไม่ไหว ลงมาต่อยอย่างครึ่งต้นครับผม กั้นใจขึ้นเลย โดนก็โดน เห็นหัวน้ำป่องๆนึกว่าต้นหัวน้ำจะใหญ่ หัวน้ำได้ ได้น้อยนี่ ก็พอพอพอได้ครับผม โอ้โหดูรอยเป็นจ้ำเลย ที่มือนี่ห้าหกตัวเลยนี่นี่ก็เป็นจ้ำเลยนี่ ที่สำคัญก็ตูดครับผม กางเกงใส่มาชั้นเดียว ไม่คิดว่าจะดุปานนั้น โอ้โหแต่มันไม่ทะลุ กับกางเกงไม่ทะลุ สั่นเลยครับพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อ นี่เต็มเลยนี่ เหล็กในทั้งนั้นเลยครับเนี่ย โอ้ยไม่ออก ถ้ามันฝังลึกแล้วมันออกยากครับผม สั่นเลยครับผม ต้องกั้นใจเอาครับผมโดนแล้วต้องกั้นใจเอา อยู่ใต้นิ้วอีกเต็มเลยครับ ฝั่งนี้อีก นี่ โอ้โหเป็นจำเลย เต็มเลยครับผม กั้นใจ นี่เต็มเลยขากางเกงนี่ ใช่ทั้งนั้นเลยครับ ไปไปไป มาเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวแล้ว หลังก็ปาดแบบลวกๆเลยครับผม เละเลย <laughs> เละเลย หัวน้ำก็พอได้เดี๋ยวไปกองก็สองชั้นครับผมมันจะได้สะอาดกว่านี้ อันนี้ปาดด่วนๆปาดด่วนๆก็ปนเกสรหน่อยครับผมไป หน้าฝนดุจริงๆครับผมขอบอก เสียงแมวแมวแมวอยู่ ฝากพานรุ่นต่อๆไปนะครับผมถ้าจะหัดตีก็หัดตีหน้าแล้งครับผมหน้าแล้ง ผึ้งจะไม่ดุแดดแรงๆไม่ใช่หน้าฝนถ้าหน้าฝนผึ้งดุครับผม ไม่ไหว เดี๋ยวนั่งมันเงียบก่อนครับออกมาประมาณสักสามสิบเมตรได้ยี่สิบสามสิบเมตรได้ นั่งให้เงียบก่อน พอใส่รองเท้าบูทได้พอได้เดินป่าหนามเยอะครับผม หนามเยอะโอ้โหปวดปวด ปวดตีนเลยปวดเท้าเลย ปวดมากๆ โอ้โห เย่เลย ล้างไข่ ไปใส่บูทจะได้ไป ยังมาอยู่ครับผม ปวด ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม วิธีตามตัวครับตามตัว มันดินโด่งทางไหนก็เดิน มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็อีกว่าอีกอย่างหนึ่ง ไปครับออกจากป่า โอ้ย หลังนี้ไม่คุ้มหรอกครับผม พูดได้เลยว่าไม่คุ้มครับผม ปวดตูด โดนเยอะครับ